โดนไปหนึ่งนับแล้ว
เดินหน้าเข้าใส่นะครับดูครับหมัดชุดของอาเมฮอสเซนคามารีครับ ตอนนี้ทำยังไงก็ได้ครับต้องประคองตัวครับหมัดซ้ายครับลงไปอีกแล้ว คามารี โอ้โห ลูกนี้
ต้องระวังครับ 1-2 ไปแลกหมัดนิวอันตรายนะครับ ดูทักษะนี่ครับทักษะครับย้ำอยู่เสมอครับ
มาแล้วครับโอ้โห
นักมวยไทยไม่ค่อยเน้นเรียบร้อยครับแบบนี้เอาแล้วครับ
แหมโดนอีกแล้วครับหมัดขวาครับโอ้โห
โดนนับแล้วครับแบบนี้โดนไปหนึ่งนับแล้ว
เดินหน้าเข้าใส่นะครับดูครับหมัดชุดของอาเมฮอสเซนคามารีครับ ตอนนี้ทำยังไงก็ได้ครับต้องประคองตัวครับหมัดซ้ายครับลงไปอีกแล้ว
โอ้ยดูอาการแล้วไม่น่ารอดแล้วครับไม่น่ารอดแล้วครับทรงนี้
นับที่2 ครับนับที่ 2
โอ้โห
เจอลำตัวเข้าไปนะครับโอ้โหดูครับ
เป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะครับน้ำหนักน้อยครับ ไว้รองรับกับคนไทย ดูการใช้กำปั้นครับ เคาะ นี่ครับซ้ายเข้าตั้งแต่หมัดแรกเลยครับแล้วชุดนี้โอ้โหเรียบร้อยครับเต็มกกหู
นี่เป็นนับแรกนะครับที่โดน แต่ต่อยแต่ละทีไม่ต่ำกว่า 4-5 หมัดนะครับอาเมลเซนคามารี
จะมาเป็นชุดนะครับชาวต่างชาติอย่างที่เรียนไว้ครับ กำปั้นนั้นทรงพลังอยู่แล้วครับ แล้วโปรแบบนี้ด้วยครับ แม่น้องๆคาดเชือกแล้วครับ ดูหลายๆมุมครับช็อตสวยๆครับเคาะสีข้าง โอ้โหมันเจ็บตั้งแต่ช็อตแรกแล้วครับลูกนี้ซ้ายตัดลำตัวนะครับเคาะสั้นๆครับดูครับ ดึงแล้วก็กระตุกหัวไหล่ครับสุดเลยครับ
คามารี โอ้โหลูกนี้
ต้องระวังครับ 1-2 ไปแลกหมัดนิวอันตรายนะครับ ดูทักษะนี่ครับทักษะครับย้ำอยู่เสมอครับ
มาแล้วครับโอ้โห
นักมวยไทยไม่ค่อยเน้นเรียบร้อยครับแบบนี้เอาแล้วครับ
แหมโดนอีกแล้วครับหมัดขวาครับโอ้โห
โดนนับแล้วครับแบบนี้โดนไปหนึ่งนับแล้ว
เดินหน้าเข้าใส่นะครับดูครับหมัดชุดของอาเมฮอสเซนคามารีครับ ตอนนี้ทำยังไงก็ได้ครับต้องประคองตัวครับหมัดซ้ายครับลงไปอีกแล้ว
โอ้ยดูอาการแล้วไม่น่ารอดแล้วครับไม่น่ารอดแล้วครับทรงนี้
นับที่2 ครับนับที่ 2
โอ้โห
เจอลำตัวเข้าไปนะครับโอ้โหดูครับ
เป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะครับน้ำหนักน้อยครับ ไว้รองรับกับคนไทย ดูการใช้กำปั้นครับ เคาะ นี่ครับซ้ายเข้าตั้งแต่หมัดแรกแล้วครับแล้วชุดนี้โอ้โหเรียบร้อยครับเต็มกกหู
นี่เป็นนับแรกนะครับที่โดน แต่ต่อยแต่ละทีไม่ต่ำกว่า 4-5 หมัดนะครับอาเมลเซนคามารี
จะมาเป็นชุดนะครับชาวต่างชาติอย่างที่เรียนไว้ครับ กำปั้นนั้นทรงพลังอยู่แล้วครับ แล้วโปรแบบนี้ด้วยครับ แม่น้องๆคาดเชือก